สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งสระปลา มาเบิ่งบ่อปลา หลังจากที่น้ำลด น้ำบก น้ำลงเนาะครับ หลังจากที่น้ำได้ น้ำแจ่ง น้ำป่านะครับ ท่วมพื้นที่หลายหม่องหลายบ่อนก็แล้วกันเนาะครับ ส่วนว่าในพื้นที่นะครับ นี่คือบ่อปลาของผมเองเนาะครับ ครับ เอาอาหารมาให้ปลาครับผม มาเบิ่งข้าวนำนะครับ ข้าวในนานะครับผม ครับ ข้าวในนากำลังจะเหลืองนะครับผม กำลังจะเหลือง นี่ครับ ข้าวผมเองเนาะครับ กำลังจะเหลือง นี่คือข้าวพี่น้องนาข้างเคียงนะครับ โอ้ย ข้าวในเมืองผมนะครับ นี่คือนะครับ น้ำแจ่งหรือว่าน้ำป่านะครับ หรือว่านะครับ น้ำฝนนะครับ ที่ท่วมหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้หม่องนี้เนาะครับ น้ำบ่ได้ท่วมมิดปลายข้าวนะครับ แต่ว่าน้ำก็เข้ามาในบริเวณทุ่งนาพี่น้อง นี่นะครับ เข้ามาในบริเวณทุ่งนาหมดนะครับ หมดทั้งอำเภอโพนทรายกันแล้วกันครับผม ก็เหลือบางพื้นที่นะครับ ที่บ่ได้ท่วมมิดบัดปลายข้าวเนาะ ก็ข้าวกำลังเหลืองนะครับ อีกประมาณนะครับ อีกประมาณบ่โดน อีกประมาณ 10 กว่าวันนะครับผม ก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับผม นี่นะครับ ข้าวเนาะ ข้าวกำลังสิเหลือง นี่พี่น้อง นี่ข้าวนาข้างเคียงนะครับ นี่นาคุณยายน้อยนะครับ บ้านผมเองเนาะครับ นี่คือพื้นที่ของตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้อง พื้นที่ของบ้านโนนพยอม หมู่ 8 นะครับ ศรีสว่าง โพนทราย ร้อยเอ็ดนะครับ ข้าวยังเหลืออยู่ครับ เป็นบางส่วนนะครับ บ่ได้ท่วมหมดทั้งหมดเนาะครับ ถ้าท่วมหมดก็คงแย่นะครับ แย่ นี่นะครับ นี่คือนะครับ ข้าวผมนะครับ ข้าวผมนะครับ ฮวงใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับผม นะครับ ฮวงใหญ่นะครับผม นี่ รวงใหญ่นะครับ รวงใหญ่เนาะ นี่ครับ มีหญ้าก็ธรรมดา เป็นเรื่องปกตินะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อีกบ่โดนเนาะครับ รถเกี่ยวก็จะได้มาเกี่ยวข้าวนะครับ รถก็สิแล่นเต็มทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง บึนวันบึนวัน รถเกี่ยวข้าวมาจากทางไกล มาจากอยุธยา มาจากอ่างทอง มาจากนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ มาจากทางภาคกลางหรือนะครับ หรือพี่น้องที่มีทุนมีฮอนก็ซื้อรถเกี่ยวข้าวไว้ ก็มีพี่น้องหลายคันอยู่นะครับ ยกเว้นบ้านผมนะครับ ที่บ่มีรถเกี่ยวข้าวนะครับ บ้านอื่นก็มีบ้านละคันสองคันนะครับผม นะครับ ข้าวกำลังเหลืองครับ ข้าวกำลังเหลือง กำลัง อีกประมาณ 10 กว่าวันนะครับผม 10 กว่าวันเนาะครับ 10 กว่าวัน 10 กว่ามื้อนี่นะครับผม ก็จะได้เกี่ยวข้าว ก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ผมก็ภาวนาว่าให้นะครับ ให้ข้าวนี่นะครับ มีราคาจักหน่อยนะครับ มีราคาจักหน่อยนะครับผม ส่วนว่าผมนี่ก็บ่ได้ขายดอก ว่าตามซื่อ <coughs> นะครับ บ่ได้ขายดอก นาบ่หลาย นาน้อย <laughs> ครับ นาน้อยก็บ่ได้ใครได้ขายข้าวดอก ว่าตามซื่อพี่น้องนะครับ พอได้กิน พอได้อยากนะครับผม ยังรอไฮ่รอนาจักหน่อยก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ พี่น้อง ข้าวนี่นะครับ ข้าวนาข้างเคียง งาม พี่น้อง เสียงปลาแล่นบัวบาบัวบาอยู่ครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับ ปลาหลายครับ ปลาเยอะครับ ปลาเยอะ ปกติเป็นปลาในทุ่งไฮ่ทุ่งนา ปลาในลำน้ำเสียว พี่น้อง ใส่มองใส่เบ็ด อุ้ย พี่น้อง ถืกปลาดุกนะครับ เป็นคนก็ว่าถืกนะครับ มองปากหนึ่งด่างหนึ่ง ถืกเป็น 40-50 ตัวพี่น้อง ถ้าว่ามองครับ 4 เซน 5 เซนนี่พี่น้อง ถืกปลาดุกครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะครับผม มีตัวใหญ่ๆ นี่ครับผม ข้าว เมื่อลูกครับ เก็บข้าวเนาะครับ กำลังจะเหลืองพี่น้อง กำลังจะเหลืองอีกไม่นานนะครับ อีกประมาณ 10 กว่ามื้อ 10 กว่าวันนี่ครับ ได้เกี่ยวแท้แน่นอน 100% พี่น้อง ยกเว้นแต่ว่ารถเกี่ยวสิมาหรือบ่มาเนาะ ครับ ก็ฝากไปยังเด้อนะครับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ เคยมาประจำนะครับผม ก็เตรียมตัวไว้ครับผม ดูคลิปนี้แล้วครับ เตรียมตัวไว้เลยครับผม เตรียมตัวมาจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับ มาอำเภอโพนทรายนะครับผม นี่นะครับ ข้าวเนาะ ครับ ข้าวแจมหญ้าเพิ่นว่านะครับ ข้าวแจมหญ้า หญ้าแจมข้าวครับ ข้าวกับหญ้าอยู่นำกันนะครับผม พี่น้อง พาพี่น้องยามมันครับผม ข้าวก็โอเคอยู่นะครับ ธรรมดา เพิ่นว่ามีข้าวก็ต้องมีหญ้า มีหญ้าก็ต้องมีข้าวครับ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกตินะครับผม นี่นะครับ ข้าว ข้าวนะพี่น้อง ฮวงกะธรรมดาพี่น้อง ข้าวก็มีนะครับ เมล็ด เม็ดแดงๆ เม็ดปุ่มๆ ปิ่มๆ นะครับ นี่ครับ ข้าวเสมอดีนะครับ อันนี้ครับ ฮวงข้าว โอ้ย พี่น้อง นี่นะครับผม ฮวงนะครับผม หม่องงามก็งามเนาะ หม่องบ่งามก็ธรรมดา เพิ่นว่าก็ขึ้นอยู่กับเฮารักษาเนี่ย ผมนี่บ่ได้มาหลกหญ้า ไม่ได้มาถอนวัชพืชออกเลยครับ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับผม ปล่อยตามธรรมชาติ ที่หญ้าหลายก็ซ่างมันเพิ่นว่านะครับ ปล่อยเลยพี่น้อง มันกับฮวงครับผม นะครับ <coughs> พอได้อยากได้กินพอได้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง นะครับบ่ได้ขายดอกนาบ่หลายคือเพิ่น พี่น้องข้าวแจ่มก็หลายครับ ข้าวแจ่มหมายความว่าข้าวที่เฮาบ่ได้ปลูก นะครับข้าวเม็ดแดงๆเม็ดแดงๆ มีหางยาวๆนะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ หางยาวๆ หางคาข้อมือนี่ก็มี <laughs> นะครับผมอุ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่เขากับนาเพิ่นเพิ่นบ่แจ่มพี่น้อง เพิ่นมีข้าวปลูกเนาะครับ เพิ่นมีข้าวปลูกเพิ่นมีเมล็ดพันธุ์ที่ดี นะครับเพิ่นว่ามี พันธุ์ข้าวที่ดีนี่ครับผมครับนาข้างเคียง ครับนี่คือของผมเนาะพี่น้องโอ้ยจะได้แจกแจมหลายครับเด้อครับ มื้อนี้นะครับกากซากอยู่พี่น้อง พูดกับหญ้ากับพ่อหญ้านะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ ชาวโลกได้เบิ่งให้ชาวเมืองชาวโลกได้เบิ่งว่าชาวนานี่ นะครับ <coughs> ต้องต่อสู้กับต้นทุนต่างๆ นี่นะครับ ครับ ต้องต่อสู้กับต้นทุน แพงๆค่าปุ๋ยค่าต่างๆพี่น้องจิปาถะ อันที่บอกตามซื่อเนาะครับ เฮ็ดนาเนี่ยไปขายพี่น้องบ่ใครได้ทุนดอกเต็มที่ก็ได้ทุน เที่ยเขางามเนี่ยก็ได้กำไรแน่ลงทุนไปหมื่น20,000นะครับลางเที่ยก็ได้ ขายได้20,000ลางเที่ยก็ขายบ่ได้ลางเที่ยก็ขายได้30,000พี่น้อง นี่ครับข้าวกำลังเหลืองนะครับกำลังเหลืองกำลังงาม กำลังนะครับจะได้ รับผลผลิตนะครับหวังเหลือเกินครับหวังเหลือเกินว่าครับน้ำคงไม่มาอีกครับผม นะครับ หวังว่าน้ำคงไม่มาอีกนะครับเพราะว่าเดือน 11เดือน12นะครับผมช่วง นับลอยกระทงปกติก็หลังลอยกระทงแล้ว กับหลังลอยกระทงพี่น้อง แล้วก็สิได้เกี่ยวข้าวเพิ่นว่า นี่นะครับผม ข้าวแจ่มพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมโอ้นะครับมีแต่ห่วงปุ่มปุ่มมีแต่ห่วงปิ่มปิ่มพี่น้องอะ แจ่มบ่แจ่มพี่น้องก็เจียวคือเราคือเก่านั่นล่ะบ่ได้ขายดอกผม นะครับ มันบ่หลายคือเพิ่น นะครับผม นาบ่หลายคือเพิ่นเนาะครับ ก็เอาแช่ เฮาได้กินนี่แหละครับผมนี่มันก็รดครับ นี่ นะครับข้าว เห็นไหมครับพี่น้อง นะครับผม ให้พี่น้องเมืองเนาะครับบรรยากาศ ครับบรรยากาศใน นะครับทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศในเขต พื้นที่ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับเป็นหนึ่งใน จังหวัดหนึ่งในข้าวหอมมะลิโลกทุ่งกุลาครับผม นี่พี่น้องก็นาข้างเคียงเพิ่นก็งามคือกัน นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้เอฟซีได้เบิ่งนะครับ ผู้อยู่ในกรุงเทพฯก็ทำงานต่อสู้ไปเนาะครับ ผู้เฮ็ดไร่นาก็ทำงานครับ ก็เฮ็ดนา พอได้ข้าวนะครับ ไปให้พี่ให้น้องได้กินได้อยากนะครับ ช่วยเหลือเจือจุนกันไปนะครับผม มันก็หลุดครับผม นี่นะครับ ข้าวพี่น้องอ่ะครับ นี่คือนะครับ นาข้างเคียงผมเองเนาะครับ ข้าวเพิ่นนี่งามนะครับ บ่ค่อยแจ่ม เพราะว่าเราเพิ่นเลือก เขาปลูกเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี เมล็ดพันธุ์ที่ไม่มีสิ่งเจือปนครับผม เอาเลยครับผม นี่นะครับ ข้าวอ่ะ นี่ครับ นี่คือข้าวผมเองนะครับผม นี่ครับ ข้าวของผมเองนะครับผม ฮวงนะครับ ฮวงใหญ่รวงใหญ่ครับผม อ้าว อยู่ดีมีแฮงครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะครับ สู้ๆกันไปนะครับผม แล้วก็นะครับ ข้าวก็จงมีราคาสักหน่อย ผู้นะครับ ผู้เพิ่นมีนาหลายหม่องอาจจะแบ่งขายเพื่อให้ค่าปุ๋ยค่าเจียวค่านะครับ ใช้จ่ายต่างๆกันแล้วกันครับผม เป็นเรื่องธรรมดากับผมเนาะ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ